คือว่าไพ่ ถุงยามน้ำล่ะ คือไม่ถูกน้ำบ่มีหลักอยู่
สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องครับ
มีหลักบ่
สวัสดีตอนเช้าๆครับ
อยู่ก็ใส่ทั้งหมาทั้งหยังใส่น้ำหนีเลยบ่
มื้อนี้ มายามลอบกบอีกคือเก่าครับ ช่วงนี้ก็ ใส่ลอบกบ บ่อยๆครับช่วงนี้ ยังบ่ได้ถึงยามหาอย่างอื่นครับ ทีนั้นก็เดี๋ยวไปยามกัน หลังแรกก่อนครับพี่น้อง ใส่ไปหลายหลังอยู่ครับแยกๆกันใส่แต่ว่าก็ยามน้ำกันแหละครับ ไปเอ้าไปยามปะ หลังแรกเอ้า เอาติล่ะยังมา
ย ามรอบกบครับหลังแรกครับ
ไปพี่น้องไปเบิ้งครับ
พูดหางไส้
ใส่ เอานี่บ่แม่นบ่
นี่หลังสองสุดหลังแบบ
เออก็
ไปทำไม
ไปคัน
หลังแรกบ่ถือหลังแรกบ่ถือ
หืม
พุ่นกบไปอยู่พุ่นแล้ว
มีอีกบ่ทางพุ่น โอ้นี่
หลังที่สอง
หลังแรกบ่ถือครับ
ฮะ ผมเห็นอีโง่เลย โอ
ได้ล่ะเนี่ย
้ ถือครับถือ
ถืออยู่บ่
โอ้ยกบหน่อย ยกเลยยกเลย
ตัวหนึ่งครับ
โอ้
นี่ ไหน หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม
อุ้ย
หลังที่สามครับพี่น้อง
เออถือหอดงูครับ
ฮึมาแล้ว
ทั้งงูทั้งกบครับ มามา
เขาทั้งงูทั้งกบบ่
กบสองตัวงูตัวหนึ่งครับ
<laughs> เอาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยพี่น้องมันครับหลังนี่หลังมันครับ
งูครับตัวแดง
ถือหดงูดังแหนตัวตัวแดงๆงูดังแห
ๆงูตัวแดงๆครับ กบสองตัวครับ
ไหน
อีงูตัวแดงๆปลาไหลนี่แหละ มันอะไรที่เจ็ดอาจับ
ไหนวางลง
ยยยย
วางพี่น้อง
โอ้ กัดเอา
งูอย่างน้อยเนาะโอ้กบตัวใหญ่เลยครับนี่เอา <laughs>
ทางไหน ได้ก็ห้อยไปน้ำกันเลยล่ะ
เดี๋ยวขอจัดการกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายที่เอง
ไปแล้วครับพี่น้อง
ไรพูดสิ
<laughs> ไปครับพี่น้องติดตามกันอีกครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง
ใส่หยังกันครับ เออแม่นบ่ล่ะ สองตัวงั้นแม่นบ่
กดกระดิ่งไว้น้ำครับ จะได้มี ย่ำอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงจะได้ เดี๋ยวเบิ่ง ทันทีเลยครับพี่น้อง
พุ่นพุ่นพุ่น
ไปครับติดตามกันเรื่อยๆยาวๆครับคลิป
ครับถือครับ
ถือว่า ฮะ
ถือว่า ถือครับ
ถืออีกแล้วโอ้มันมันมันครับพี่น้อง
บ่มีแต่ไหนก็คนเห็นโดดลงอยู่
โอ้กบใหญ่ครับกบใหญ่กบเก่าเด้นี่เนาะ
แต่ว่าคน โดดลงอยู่ ทีสวัสดีครับ
แซมเลยแซม ผมนี่เลยแถวนี้ เราต้องมาพูด เพราะว่ามันมองนี่ก็คือรู้มันมันจะมีกบ มาที่แหลกเนาะไม่รู้หรอมากับแตกกันลงไปใส่ตีนเปล่าไหว
เป็นไง
หาที่หากระถืออยู่ครับ
ถืออีกแล้ว
อ๋อบ่ถือ
<laughs> โอ้ยมาตัวกันเลยมาถือครับพี่น้องหลังนี้
เนี่ย เนี่ยยังอยู่คือเก่าอยู่น่ะ
นี่แหละครับพี่น้อง ขางป้าอ้อยแน่ขางป้าเขาแน่แหละครับใส่ อ่ะติดตามกันอีกครับ อ่าหลังนี้เป็นไงครับพี่น้องลุ้นน้ำกันครับ
หลังนี้ก็บ่ถือเยอะ
เอ้เริ่มห้างแล้วพี่น้อง นะครับลุ้นกันอีกหลังนึง หมองน้ำไหลครับ อ่ามันหนาผ่านนะน้ำไหล
ถือแต่บักหอยครับ
โอ้ โอ้หลังนี้มันหนาสิมันนะ ไหน
แล้วมีให้เป็นสี
โอ้มองมองคิดว่าสิจังสิถือว่าถือครับพี่น้อง หอยยังไงเขาไปกินปลาจนหมดโอ้
แล้วนี่เป็นสี
เหยื่อนี่เป็นเหยื่อปลาสับด้วยครับพี่น้อง เหยื่อ ปลาขาวปลา ยี่เดือดแน่ปลาเค็งแน่นะครับเอามาสับสับแล้วก็เอาใส่ครับ หลังสุดท้ายแล้วบ่
น้ำปลาอ่อย
หลังสุดท้ายอยู่หม่องนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพูนไปทาง ไปทางหุ่นอีกครับมีอีกหลายหลังอยู่ครับ ทางนี้มีอีกหลังเหลือหลังหนึ่งครับ ไปลุ้นกันครับ สิมานบ่หลังนี่ มาถือหลายหลังแล้ว <laughs> นี่ไหน
ถือครับ
เอาละถือแล้วครับ
สองตัวครับ
เอ้ยบาดมันแล้วพี่น้องเอ้ย
สองตัวครับ
หมักใหญ่เลยครับโอ้ นี่เป็นไดบาทนี่ โอ้กบใหญ่ครับ สองตัวครับพี่น้องมันมันแล้วครับ นี่ อ่ะขอเก็บกันครับ
กบใหม่กบใหญ่ผมกบหน่อยว่ะผมกบโต
อยู่ใจนี่มีแต่กบเถ่าเลย กบเก่ามาครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับ ครับพี่น้องยามกันต่อครับ มาหันใส่ไปทางพุ่นครับ วันนี้เราจะมายามทางนี้ครับ
หลังแรก
โอ้กระตุกอยู่แต่หลายเอา
คือว่ากระตุกอิหยังล่ะ
เครียดอ่ะ
บ่ได้ใส่ เสือกเลยครับโอ้ถือกับตัวหนึ่งครับ
เอาแล้วพี่น้อง เอ้ยหมานมาอีกแล้วครับเอ้ยมีแต่กบเก่าเลยครับนี่กบ <laughs> ตัวบกใหญ่อีกแล้วครับ <laughs> มันมันครับ
โอ้เห็นไหม
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มแล้ว
ไปครับพี่น้อง คลิปอาจจะยาวในเด้อครับนี่ ทางเที่ยก็สิได้ตัดเป็นสองสองคลิปได้ครับพี่น้องมันมัน รอบนี้หลายหลังครับ ไปครับ เป็นไง
โอ้ว่างเปล่า
บ่ถือ
โอ้บ่ถือครับหลังนี่
บ่ถือครับที่ผ่าหลังเลยฮะเหลืออยู่
มิดจัดเด้โอ้หลังนี้บ่มีครับ
เหลือก็เหลือคือเก่าแม่งวิ
ครับพี่น้องหลังนี้เป็นไง
โอ้ถึงแล้วครับพี่น้องครับ
เอาแล้วครับมันไม่แล้วพี่น้องอ่าโอ้ยก้บใหญ่อีกแล้ว
โอ ยถึงแล้วครับ
ไอ้เหี้ยอยู่นี่มีแต่กบใหญ่ครับพี่น้องเมืองเนี่ยอุ้ย มันครับมันมัน ก็ฝากพี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำครับพี่น้อง
นะครับ
ก็สิได้เมืองคลิปหาอยู่หากินจังซี่แหละครับไปเรื่อยๆครับ กับทีมงาน นายพันปลาแดกบองของเฮาครับ
ขาดไปเลยเด้อประเดี๋ยว
ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง
น้อย เวลาแก้ครับเลย
ไปครับติดตามกันอีกครับ
ไปครับ ยังอ่ะ
กบตัวกบหน่อย กบหน่อยเต้นลงไหลครับพี่น้อง เต้นลงน้ำขางกันแท้ครับ มันบ่เข่ารอบ
สองหลัง
ไปครับ ไปเรื่อยครับพี่น้อง อีกเง่าครับ
นี่นะ
เป็นไง
อย่างเยอะดิ ก็ปิ่นทั้งที่
เอาขึ้นเป็นสั่น
ออกแล้ววะ
ออกเพื่อนหงายท้อง
โอ้
โอ
ย
หงายท้องกว้างงาน
้ ใช้ง่าเป็นไง
เอาขึ้นเป็นสั่น
มันหงายท้องปิ่นขึ้นมาเพิ่ง
บ่ถือครับหลังนี่
หายไปใส่หรอ
อายุการเดินหนึ่งมัน
ได้หมานบ่หลังนี่
โอ้บ่เลย มีหอดเล็บห้อยเล็บมันหนุนไหม
<laughs> ในป่าอ้อยบ่หมานครับพี่น้อง
มันอยู่ในโหดเดือดไฟเลย
อืม ไปครับพี่น้องมาหอดหมองไม้ไหมเหรอครับ ไปเมืองหลังแรกครับไม้นี่ เป็นไง
โอ้ยบ่ถือครับ
โอ้หลังนี้
โอ
มิด้ซีรี
งูมันหลายน้ำนะโซน
พุ่นละครับ ใช่เขตต้นยูคาแล้วก็อ้อมมานี่ครับพี่น้องอ้อมไป ข้างป่าอ้อย ข้างป่าอ้อยก็ ยาวกลับขึ้นโง่ลงมาหารถนี่ครับแล้วก็พูนมองคุณครับ ติดตามกันยาวๆครับคลิปนี้
โอ้โหถือยัน
ไป
มาคือขนาดนี้
ถือก็ที่ออกตัวเบิ่งเนี่ยบ่มีอัน
เอ้า
หืม
คนหน่อยอันนั้นเนาะ
ของไผนี่
ของคนน้อย
โอ้ก็เป็นจังซี่
มันลืมติ
โอ้ยบ่ได้มัด โอ้
บ่ได้เย็บอันนี้นะ
มึงบ่ฮู้ติ
ไปครับพี่น้อง
ฮะ
มึงบ่ฮู้ติ
หลังที่สองครับหลังที่สอง
เป็นไง
หลังที่สอง เออ
อิหยังล่ะฮือ
ตะคักแท้
<laughs> มีตัววะ
บ่มี
โอ้
ลักษณะนี่คือที่ออกปิ่น
นี่เอาอีกแล้วหลังนี้ครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ห้อยปิ่นครับ
งูโซโวเลยสองกลางเลย เอ๊ะก็เป็นจังซี่เนาะ นี่ครับ มันตำออกพี่น้องว่ามันโอ้เสียดายครับเสียดาย
ห้อยปลาเข็งตะเลย
มาครับหลังนี้เป็นไงอีก
อ๋อ ถืออยู่ครับ
เอาละมีตัวครับหลังนี้
ตัวน้อยครับตัวน้อย
กบหน่อย
น้อย
หนึ่งตัวครับพี่น้องนี่ อ่ะเก็บครับ ติดกันเลยครับพี่น้อง ว่าหันหลังนี้ครับใส่นี้วันนี้ก็ใส่นี้ครับคนละขางกันแท้
บ่ถือครับ
อันนี้ก็ถือ
บ่ถือ
<laughs> ว่ามันถือ
ถือหมด
<laughs> ถือหมด นี่ครับพี่น้องขางป้าอ้อยครับไปเบิ่งกันครับ
ห้าปีนออกครับ ตะเลย
ตามเอาอีกแล้ว ตามเอาอีกแล้วบ่
อืม
โอ้ยยะ
กินกินหมดนี่แหม
วิเป็นจังซั่น <laughs>
ใครคุณน่ะคงอยากเล่านะ
บ่ถือครับ
นี่ เป็นหงิดหงิด
บ่ถือครับบ่
อีกหลังนึงน่าจะถือแล้วมันต่ำอันนี้ลุงคิดว่า
ห้อยปีนออก
เอาอีกแล้ว
หมดเขาคน
บ่ถือแล้ว
เขาน่ะไม่ออก
ว่ามันสิถือไหมคือยังมันต่ำหญ้าตกลงไหม ถืออยู่ติ
งู
เอ้างูเขาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีกบบ่
บ่
เอ้งูเขาไปยังไงอีกล่ะถืองูอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> มึงเนี่ย หืเอาละพี่น้องมานมาแล้วครับอาหาร หนึ่งแต้มครับ อ่าสะสมไปเรื่อยๆครับ
ถือถือถือครับ
หืม เอาอีกแล้วครับหมานมาอีกแล้วสอง
สอง สองครับ
โอ้ยมีแตะกบใหญ่เลยครับพี่น้องอยู่นี่ โอ้สุดยอดครับนี่ บักเถาใหญ่อีกแล้วครับหมานอีกแล้วพี่น้อง เก็บครับเก็บ
ถือตรงนู้นเลย
งูอีกแล้ว โอ้ยพี่น้อง เมืองเนี่ยโอ้ยอันนี้บักใหญ่แล้วงู โอ้งูหลายครับแถวนี้โอ้ยอมยอมครับ <laughs> งูก็ไปกินกบหมด
กบบ่กล้า
กินกบจนท้องไข่ครับพี่น้องผมว่าไม่กินปลาบุ่นล่ะ ท้องไข่เลืองเลย ไปไป เออ นะครับพี่น้องเมืองกันต่อครับ ใส่กันยาวๆเลยครับสามนายพรานครับใส่น้ำกันครับ เป็นไง ถึก เอาละพี่น้องถึกแล้วครับ โอ้ยกบ โอ้นี่กบไหมวะ นี่ครับ
เอาเป็นไปทางเลย
งามๆเลยครับนี่ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับหมันครับ ฝั่งนี้เป็นปลาเขาได้พี่น้องฝั่งนี้เป็น ไฮอ้อยครับ น้ำกำลังสิเริ่มแห้งเริ่มนี่ครับกบก็ ก็สิมีแน่ครับ หาติดตามกันอีกครับพี่น้องยาวๆครับ
อันอันใหม่ที่เราเฮ็ดตัวนี้เงียบตัวนี้
แม่นแต่โอ้ประเดิมของไม่ถือเลยตอนนี้ นี่เลย เงียบเลย นี่ซีรีส์ครับพี่น้องหลังนี้
ครับหลังนี้
<laughs> พี่น้อง ลืมยามครับยามบ่แม่นว่าลืมยามครับย่างกายครับ คือพ่อที่หลังว่าใส่ได้ใส่ไว้อยู่บัดย่างก็ไปถือครับนี่ นี่ครับ โอ้เกิดมันลืมครับพูดนู่นแหละครับของป้าอ้อย <laughs> ไปไปเบิ่งกันต่อครับ
โอ้สเตอร์ท่าผิด
หืม มันแล้วบ่ เอาเอาพี่น้องถึงแล้วครับ
เอ้ย
อ่า
ตัวบักใหญ่เลย
<laughs> มาอีกแล้วครับ
นะ งามไหม
อ่ากบ นี่ครับ เก็บเก็บ กบหน่อย
สะสมครับสะ
ทางนี้เลยทางนี้เลย
เป็นไดหลัง ฮะ
บ่บ่
หมอถืออีกแล้ว
ดิ้นยัน โอ้ย
ได้ล่ะ
ทิบหลังถืออยู่หลังหนึ่ง
<laughs> เอาแล้วพี่น้องมีรุ่นแล้วหลังนี่
โอ้สองโตครับ
สอง
แม่สามบุญ
ฮะ
โอ้
ใส่
เอาจับไปนะ
มาโชว์พี่น้องโอ้ยสามพี่น้องสามโตครับโอ้ยมีแต่ซ้ำกันเลยครับ
ยันถุง
กบกำลังตัวงามครับนี่ หมานแล้วครับ โดนโดนถือเทียกับกับหมานอยู่กับคุ้มอยู่ถือทีละหลายตัวนี่ อ่า
เจ้าอยู่ไส
ฮะ นี่งาม
ไม่ตายดิ
ตายเลยเดี๋ยวนี้ ฮะ ตายไปดิเดี๋ยว
โอ้ยว่าแม่นบ่ถือพี่น้องถืออยู่ครับ หนึ่งตัว
เดี๋ยวตัว
อ๋อนี่ครับหนึ่งตั่วครับหนึ่งตัวยันเปิด
นี โอ้
เปิดเพื่อไทยนะ
โอ้
หนึ่งตัวสอง
นี่
นี่ครับพี่น้องหมานครับหมาน กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องกดติดตาม
สเตอร์สเตอร์ว่าแต้มนี่ได้ใหญ่อยู่ดอกกัน
กระดิ่งครับ ไปครับติดตามกันเรื่อยๆพี่น้อง
แต้มได้หกตัวว่าสเตอร์ว่า
นี่เนาะ ใครนะ
เอาละพี่น้องนาน
นั่นถือว่า
โอ้ถึงแล้วครับ
โอ้หลังนี่สองสองครับสอง ทางบนกระถือกบ่ โอ้ยหลังนี่สองครับตัวใหญ่ครับทางนั้นกระถือครับพี่น้อง นี่ล่ะ หนึ่งหนึ่งสอง
สามตัวครับสามตัว
สามบ่ใส่
ตายตัวหนึ่งครับเนี่ย
ใส่อีกตัวหนึ่ง
เกียรติโม
นี่เลย
โอ้เขียดโม่สองกบหนึ่ง <laughs> โอ้นี่สอง
นับอยู่บ่เกียรติโมนี่
กับหอยครับหอยหมานหมานครับ
ทำดึงเอาไม่ออก บ่ถือดอกว่าหั่น
เห็นได
ไม่ถือว่า
บ่ถือดอกเงี้ยเห็นแตะขาวกันเลย
ไม่ไล่
บ่ถือดอก มันก็บ่หมาน
โอ้ย
เอาละพี่น้องถือแล้วครับ ใช่ล่ะ
ใช่
อืม
ขาอยู่ไปอยู่ข้ารถ
โอ้ยกบ
โอ้ยันไปใช่นั่น ห้อยอยู่เดี๋ยวนี้เบิ่งว่ามันหอมห้อยอย่างเงี้ย เนี่ย มันเขาไปกินบ่ได้วะ
ไปเขาได้นี่
โอ้หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง
ดูครับสองตัวสองตัว
งานกาแฟไหนกาแฟนี่กาแฟ
เอาละครับ นี่มันมายุงสิติกบนี่นี่พี่น้อง
เปิดถุงยัน
นะครับ
นี่คือเปิงสิ
หึ
เปิงก็มันออก
เป็นไง
แล้ววนนี่สิ ว่า
โอ้
โอ้ย แต่ว่าผมให้เปิดออก มันมีตีนหูอยู่เนี่ย งานเราเสือกลามไว้ด้วยน่ะ
<laughs> ไม่เอาเสือกล่ามไว้ปานนั้น
อยู่ที่นี่ล่ะ
น่าจะถูกนะแบบนี้กบน่าจะยุ่งสิแหละ เฮ้ย ใส่จากหลังอะไรอยู่นี่
สามสี่สี่หลัง
ถือว่าหลังนั่น
โอ้ถูกดอก
หลังนี้ว่าถือ ถือว่าหลังนั่น ฮะ
ไอ้ยา
เอ๊กบไปไหนหมดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือครับ
บ้านเดี๋ยวเสือกลามเลยนะ
<laughs> เป็นแต่กบนี่อยู่เลยครับแต่ว่าคือบ่ถือทางนี้ได้ใส่บ่
ใส่หลังหนึ่ง นี่คือกูหนูนี่กัน
ยังขู่หลู นี่สิกบตัวหันว่าขู่หลูคืองู
มันก็เปลี่ยนไปยุ่งกันได้วะ
กบใหญ่พาไปตัว
อุ้ย
หึ
อุ้ย
บ่อยู่อีกแล้ว
คือไปยุ่งสัน
โอ้ยพี่น้อง คือเป็นสิ
โอ้
โอ้
กลัวมันต้องอิหยัง
ออกอีกแล้วล่ะเนี่ยมึง บ่ถือครับ
มันจะขวยหมดเว้ย
<laughs> พี่น้องครับนี่ครับสรุปครับนี่หมานอยู่ครับ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ ยังไงก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
โอ้ยวางสั่น ใส่กันแท้
สำหรับคลิปนี้คลิป ยามลอบกบก็ขอลาไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องเพราะว่ามันสียาวเกินครับขันที่ท้ายของพ่ออีกเดี๋ยว ของพ่อเดี๋ยวสิ ตัดไปอีกคลิปนึงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสำหรับกะ บรรยากาศก็เริ่มสวยแล้วพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ